เพราะว่าอย่างทางธนาคารออมสินเขาก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับลูกหนี้ดีที่มีวินัยในการจ่ายชำระด้วย ภายใต้ชื่อโครงการก็คือวินัยดีมีเงินด้วยการมอบเงินของขวัญพิเศษรายละ หนึ่งพัน บาทให้กับลูกหนี้ที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาทมีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปีไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์ก็คือไม่มีการแฮร์คัตและมีสถานะหนี้ปกติค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วันโดยธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อตัวเองยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์และบัญชีร่วม ทีนี้ท่านต้องมีการกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดก็จะได้เป็นของขวัญด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยให้กับลูกหนี้ที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ที่ดีนำไปใช้เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นของขวัญอีกหนึ่งกล่องฮะที่น่าสนใจมากๆลูกหนี้ดีท่านจะได้มีกำลังใจนะครับด้านหนึ่งเนี่ยลูกหนี้ที่ดีก็จะทำให้ท่านสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายกว่าลูกหนี้ที่เขามีการค้างชำระดอกเบี้ยที่จะได้ก็ควรจะต้องถูกกว่าด้วย